สวัสดีครับผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมก็จะมาล้างแค้นผีทุกตัวนะครับที่ยังติดอยู่ในแบ็คลิสต์นะฮะนั่นก็จะมีอ่าแม่ฮันตูโกเรียวนะฮะผมจะล้างแค้นมันให้เสร็จภายในซีรีส์นี้นะครับคูณสิบคูณสิบอ่า โอเคส่วนเรื่องที่ผมเล่าไปเมื่อวันก่อนนะครับก็ตอนนี้ทุกอย่างก็เคลียร์แล้วนะฮะก็เหลือแค่ไปทำบุญเก้าวัดแค่นั้นแหละ อ่าประมาณนั้นแหละครับ ก็คู่กรณีเนี่ยเขาก็คุยง่ายนะครับ ก็ดีแล้วจบเร็วจบง่ายเออจะได้ไม่ต้องค้างคากันนะฮะไป quest ก็จะมีใช้ อี เอ็ม เอฟ Ghost Event แล้วก็อ่าหลบหลีกระหว่างการล่านะครับไป ผมจะเอาธูปนะครับแล้วก็ อ่ากล้องวิดีโอนะครับเพราะว่าเราไม่มี Headgear tier สามนั่นเองนะครับก็เลยใช้กล้องวิดีโอ เป็น Night Vision ขนาดย่อมนั่นเอง อ่าก็คือมันก็เป็น Night Vision ขนาดย่อมจริงๆอ่ะทุกคนดูดิ มันเอาแบบเอาไปเล่นในด่านใหญ่ก็ได้เออเอาแบบถือแบบเข้าไปมืดๆก็ได้อ่ะ แต่ต้องถือตลอดนะเออ ถ้าถือไม่ตลอดนี่ก็ว้าวุ่นเลยทีนี้โอเค รีบเข้าหาเบเกอร์ โอ้ยแม่งล่าแล้ววะ เดินปกติครับ โอเคลงใต้ดินแล้ว เดินปกตินะครับตัวนี้ก็ไม่ใช่ทาเยไม่ใช่เดียวเจนไม่ใช่โมลอย ไม่ใช่ทวินไม่ใช่ฮันตูไม่ใช่เลเวนแนน ก็ประมาณนี้นะฮะโอเค เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ก็ตอนนี้นะครับเราจะยังไม่ smudge นะก็คือเราจะเปิดเบเกอร์ให้ได้ก่อนตอนนี้ โยนของปกติด้วยนะครับตัวนี้ไม่ใช่ poltergeist นะฮะ มันโยนของปกติอ่ะ ไม่ได้โยนแรง โอเค ฮะอยู่ในครัวเหรอ เหมือนจะเกิดในครัวนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวเราไอ้นี่ก่อนนะแป๊บนึง ไอโอเค ไม่ดิมันเกิด hallway ไม่ใช่หรอ เอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้มันเดินมาตรงนี้ทุกคนเออใช่ใช่ใช่ ก็เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราจะ อุ้ยเปิดประตูเล่นวะ เราจะดูก่อนว่าผีตัวเนี้ยเป็นผีแบบไหนนะครับโอ้ยเนี่ยกระดูกนี่ ใช่โยไคปะ เฮ้ยโยไคโอเคสวย รู้ตัวแล้วรู้ตัวแล้ว โยไคนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวเราจะ smudge เลยนะฮะ รอมันขึ้นมา เนี่ยทุกคนกดตัวบีแล้วมันไม่ตามอ่ะ วิตามเหรอ นี่แน่ เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันไม่ตามนะทุกคนแปลกปะ ทุกคนว่ามันแปลกปะ เอางี้ช่างมัน เอางี้เอางี้เรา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 ยังไม่ชัวร์โอเคไหม เดี๋ยวเราออกไปเอากล้องถ่ายรูปนะครับแล้วก็เอาเกลือนะครับ มาโรยไว้เลยนะว่าเป็น Wraith หรือเปล่าแต่ตอนแรกมันไม่ได้ยินนะ ทุกคน ตอนแรกมันไม่ได้ แป๊บหนึ่งมี อี เอ็ม เอฟ ใช่ปะเอา อี เอ็ม เอฟ มาก่อนได้ เฮ้ยทุกคนตอนแรก ตอนแรกผมกดตัว บี เรียกมันไม่ตามนะเว้ยมันตามไม่ถูกนะแล้วมันก็เดินลงไปข้างล่าง แปลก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 อยู่เนี่ย อ่ะเอาเป็นว่าครับโรยเกลือก่อนครับตอนนี้ อุ้ย โอเค ตอนนี้ผมก็จะถือกล้องไว้นะเพราะว่าเผื่อผีอีเวนต์นะครับ แชะ เผื่อมันมาอีเวนต์ไง ผมจะได้ถ่ายมันทันเว้ย ตอนนี้นะครับเราจะดูสปิริตด้วยอ่าเพราะว่าเพราะว่าเรา ไอ ดี ไปแล้ว อ่าเราสมัครไปแล้วครับ สปิริตเหรอสปิริตอ่ะสปิริตยังไม่รู้ Wraith ไม่รู้ Phantom ไม่ใช่ Oni ไม่ใช่ Jinn เหรอ Jinn ไม่แน่ใจครับไม่น่าใช่นะ เอ่อ ไลจูไม่ใช่เดินปกติครับตัวนี้ โอเคมันก็ประมาณนี้แหละ อุ้ย เกิดปุยมุย เฮ้ยตามถูกรอมันออกไปก่อนอะ ออกไปยัง อ้าวเหมือนจะมึนงงเล็กน้อยนะฮะ เฮ้ยใช่ใช่ใช่โยไคโยไคโยไคตัวนี้ใช่ละ ใช่ใช่ครับตัวนี้เป็นโยไคครับตัวนี้ถูกถูกละ อีเวนต์ดิอีเวนต์ดิ ใช่ใช่ครับตัวนี้เป็นโยไคครับทุกคนสวย quest ผ่านหมดแล้ว ทีนี้ก็จะเหลือ กางเขนใช่ไหม เหลือแค่กางเขนแล้วครับ เอ้ยเหลือกางเขนกับรูปผีดิ ใช่กางเขนกับรูปผี มาเลย กางเขนอันเดียวไม่รู้จะพอไหมนะ แต่เราต้องมีธูปติดตัวนะเพราะว่าเราไม่ได้สมาร์ทคือถ้าเราเดินเข้าไปอ่ะแล้วมันล่านี่ก็แย่นะครับ แบบ เนี่ยเข้าโอ้โห เหลี่ยมซะด้วย เฮ้ย What the fuck โหช็อตนี้เหลี่ยมจัดไอโยไค เรียบร้อยครับ summon แล้ว เห็นป่ะผมบอกแล้วถ้าเมื่อกี้ไม่มี summon นะตาย ตายแน่นอน ชัดเจนครับชัดเจนโยไคโยไคเกมนี้ โอเคครับหยุดแล้ว แหมเหลี่ยมจัด อ่ะโอเคเอากางเขนมาวางก่อนนะ แล้วก็ไอ้ไอ้กล้องถ่ายรูปไปไหนวะ แต่ผมแต่ผียังไม่อีเวนต์เลยนะผมอยากให้มันอีเวนต์อยู่อยู่เหมือนกัน แล้วผมมาแป๊บนึงนะ <coughs> เอากางเขนมา แล้วก็ธูปเพิ่มนะครับแค่นั้นแหละไม่มีอะไร อ่าประมาณนี้ ปึ๊บไป เกลือเหรอเหลือกี่เฟรมอ่ะโอ้ยเหลือเยอะอยู่ ผมว่าโรยเอาแบบว่ากันเหนียวไว้นะครับเผื่อแบบ ยังไงอ่ะเผื่อมันเผื่อมันเผื่อเราไม่ได้ไม่ได้รูปถ่ายแต่มันได้อยู่แล้วแหละ อ่าโรยที่เดิมเลย ปึ๊บโอเค ทีนี้ก็รอมันอีเวนต์ครับผมจะรอมันอีเวนต์อย่างเดียวแล้วตอนนี้ เอาเลยเอาดิอีเวนต์ดิอีเวนต์ดิ แต่ต้องรอนะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ครับมันถึงจะอีเวนต์ โยไคโยไคถูกแล้ว โอเค Show yourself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  แม่งจะล่อมแล้ว Show yourself แต่มันใช้ไฟฉายไม่ได้นี่ดิ คือถ้ามันปิดเบรกเกอร์คือผมตายเลยอะ ปิดประตูตีแมวของแท้แค่นั้นแหละ หรือผมต้องถ่ายตอนมาล่าเนี่ยฮัลโหล รู้สึกว่าจะไม่อีเวนต์เลยนะครับตัวนี้รู้สึกจะนิ่งไปเลยนะ อ่า Show yourself Show yourself Show yourself มันไม่อีเวนต์เลยอ่ะทำไมมันยิงแบบนี้วะ อีเวนต์หน่อยครับพี่เหลือสี่เฟรมเนี่ย อุ้ยสวย ตรงไหนอะ นี่หรอโอเคได้แล้วได้แล้วมันไม่เห็นนะมันมืดอะทุกคน อีเวนต์อีเวนต์แบบไหนเนี่ย โอ้โหแม่งโคตรมืดเลยมองไม่เห็นโอเคได้รูปผีแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทีนี้ก็ ถ่ายแค่กางเขนสองรูปนะครับแค่นั้นแหละก็ไม่มีอะไรมาก สักสองรูปอะครับ โอเค เหลือเหลืออย่างละหนึ่ง stack นะครับตอนนี้ เอามากันทับตัวหนึ่ง stack กันแหละ ตอนนี้เรามีรูปกางเขนทั้งหมด หนึ่งสองมีสองรูปเองเหรอ ใช่ไหมเออเรามีสองรูปครับตอนนี้ ตอนนี้ก็รอนะครับรอกางเขนไหมนะฮะ อ่าปิดไฟ อุ้ยแห่ครับแห่ ทำไมไม่ล่าเพื่อนล่าดีเร็วๆไม่กางเขนเร็ว ขออีกสักสองรูปอะไรเงี้ย สองรูปก็ยังดีเพื่อน สวย ก็คือเดี๋ยวผมจะรอให้มันไหม้ให้หมดอะแล้วผมค่อยมาถ่ายทีเดียวแล้วกัน ประมาณนี้แหละ มันก็จะเป็นสองรูปพอดีครับแต่แต่ว่าผมจะไปเอา ไปเอาไอ้ธูปเพิ่มเออ ไปเอาเพิ่มมานึง เอามาแบบกันเหนียวอะไรอย่างนี้แบบ make sure แบบผมจะไม่ตายในเกมนี้นะครับ เพราะมันหมดพอดีนี่ไงเหลือมันเหลือสองอันสุดท้ายแล้ว มันเหลือสองอันสุดท้ายแล้วผมพร้อมแล้วก็มาดิวะศาสตร์ มาดิวะศาสตร์ มาพร้อมแล้วพร้อมแล้วทุกคนพร้อมแล้ว หนวกหูว่ะ หนวกหูเว้ย โอเคครับ เนี่ยเหลือเหลือ stack นี้ stack สุดท้ายแล้ว เออแล้วเดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปนะครับทีเดียว รอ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  รอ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  รอเท่านั้นที่ของโลก รอที่นั้นที่ของโลกนะครับ เอ๊ะแต่ว่าผมว่านานอยู่นะเนี่ยกว่ามันจะล่าเนี่ย อันนี้หมดแล้ว แต่อันนี้เหลือเหลือหนึ่ง stack ผมต้องยืนจุ่มว่ะเออสวยโอเคโอเค โอเคครับสวยครับ เอาจริงป่ะไม่ต้องแต่ผมจะจู๊กไงเออแต่จริงไม่ต้องจู๊กก็ได้ smudge ไปเลยก็ได้เอาจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าอยากเล่น safe safe อ่ะก็ smudge ไปเลยครับ แต่ผมจะจู๊กไง รอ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  อ่ะรอรอเนี่ยยืนมุมนี้ก็ได้ครับ ยืนมุมนี้ใช่ป่ะแล้วพอมันล่าปุ๊บแล้วก็เดินสวนเข้าไปในโรงรถเลย แค่นั้นแหละครับ easy แต่ตอนนี้ต้องรอเขาล่าครับ อ่าเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้ว มาแล้วฮะ นี่แน่ เรียบร้อย ตามสภาพฮะเมาเมาเมา ก็คือเกมนี้เราจะได้รูปกางเขนทั้งหมดสี่รูปนะครับ เอ้ยหยุดล่ายังรีบๆหยุดดี นี่แน่เมาเมาโอเคสวย ไปถ่ายรูปครับ มืดมากเลย แชะ แชะโอเคออกเลยฮะ ไปไม่อยู่แล้ว ตัวนี้ก็เป็นโยไคนะเพราะว่าหูหนวกนั่นเอง ไม่สิมันไม่ได้หูหนวก มันตรวจจับอุปกรณ์สั้นกว่าตัวอื่นนะครับ ประมาณสี่รูปเออสี่รูปนะครับก็ได้เงินเยอะอยู่ เกมเนี้ย ได้เยอะอยู่นะฮะไป let's go อ่าโอเคนะครับผีตัวนี้ก็เป็นโยไคนั่นเองนะฮะ รูปถ่าย เจ็ดสิบดอลนะครับเจ็ดสิบดอลดิผมถ่ายรูปผีหนึ่งดาว เออใช่ ผมถ่ายรูปพลาดด้วยนะครับในเกมนี้รูปผีไงคือคือผมกลัวผมกลัวมันไม่อีเวนต์เว้ย ผมกลัวจะไม่ได้ถ่ายรูปมันอีกอะเพราะว่า กว่ามันจะอีเวนต์คือแบบโคตรนานเลยคือ หนึ่งดาวก็ยังดีอะเออ แต่มันอาจจะได้เงินน้อยนะมันก็เลยเป็นเอ่อมันก็เลยเป็นเจ็ดสิบดอลนะ เวลาที่ทำได้นะครับก็จะเป็นสิบสองนาทียี่สิบสี่วินาทีนะครับก็ประมาณนี้โอเค ส่วนสาเหตุที่มันเป็นโยไคเหรอทุกคนก็คงรู้กันดี ผมกดตัว บี เรียกแล้วก็ไม่มานะครับปรากฏว่าเดินหายไปเลยนะฮะ เรียกคือเรียกแล้วเรียกอีกก็ไม่หันมานะครับโอเค โอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ